เอ็นริสนะครับเดี๋ยวคุณอาจะเอาไวโอลินมาให้นะครับ โอ้โหเก่งมากครับ ไวโอลิน เล่นยากไหมระหว่างเครื่องสายกับตัวลิ่มที่เรากด
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรยากกันหรอกค่ะแต่ไวโอลินจริงๆมัน ถ้าจะดีต้องเล่นแต่เด็กค่ะมันเพราะมันยากมันจะยากตรงมือขวาค่ะที่ต้องคุมไอ้คันชักหรือโบค่ะไม่ให้มันเฉ ตอนนี้หนูก็ยังเฉอยู่เลยค่ะ
เอา ยังเขียนอยู่เรามาหัดไวโอลินตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
14ค่ะ
14 ปีนี้16 ปีก็เพิ่ง2 ปีเอง
ค่ะ
เพิ่ง2 ปีตอนนั้นอยู่ชั้นไหนเอ่ย
ตอนนั้นอยู่ม.2ค่ะเริ่มเล่นตอนม.2เทอม2ค่ะ
ที่โรงเรียนไหนฮะ
พระกุมาร101ค่ะ
เอาในพวกมันก็มีให้เล่นด้วย
เปล่าค่ะก็โรงเรียนเขาก็สอนแต่ดนตรีให้อะแต่ไวโอลินหนูแบบหาโรงเรียนเรียนเองต่างหากค่ะ
เรียนที่ไหนครับครั้งแรกเลย
ก็ชื่อว่าต้นกล้าดนตรีอะค่ะ เป็นคล้ายๆห้องซ้อมดนตรีแต่แล้วอาจารย์เขาก็แบบสอนดนตรีได้หลายอย่างด้วยค่ะ
เปิดเผยได้ไหมครับว่าตั้งอยู่ตรงไหนอาจารย์อะไร
ก็แต่ก่อนตั้งอยู่แถวตรงซอยตรงข้ามเรือนจำอะค่ะแต่เดี๋ยวนี้ย้ายไปแถวโรงฆ่าสัตว์นะคะ
อาจารย์เก่งมาก
ก็เก่งอยู่ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ก็ยังเปิดสอนไหมเราไปหาอาจารย์ไหม
ก็สอนบ้างอยู่ค่ะแต่ว่าอาจารย์ก็ติดช่วงนี้อาจารย์แกติดทำบ้านอะไรด้วยค่ะก็อาจจะสอนได้ไม่มากค่ะ
แต่ อ๋อเราไปฝึกตรงนั้นเริ่มแรกเลยคือไวโอลินทีนี้
ก็ได้ค่ะ ค่ะ
น้องฟางคิดว่าหลังจากที่น้องฟาง มีความรู้สึกชอบแล้วชอบไวโอลินแล้วเนี่ยนะครับเรียนมาก็2 ปีนี้เนี่ยนะครับ คิดไหมว่าในอนาคต เราจะดนตรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นี่ไง
ก็ทำอาชีพเกี่ยวกับดนตรีไปเลยค่ะ
หมายความว่ามันดนตรีไม่ใช่ว่าจะต้องไปอยู่ในตรงมั่วสุม
ค่ะ
หรือเปล่าเขาบอกว่าพวกดนตรีเนี่ยจริงพวกมั่วสุมพวก
ก็แล้วแต่จะทำตัวยังไงค่ะจะตามไอ้พวกมั่วๆนั่นหรือเปล่า
เกเร ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถามงี้ว่าที่เมื่อกี้มีคำพูดหนึ่งน้องฟางบอกว่าคนที่จะเล่นไวโอลินจริงอยากให้เล่นแต่เด็กเนี่ยก็มีท่านผู้ชมเนี่ยบางทีอาจจะมีน้องๆรุ่นน้อง เขาอาจจะสนใจว่าโอ้เห็นพี่ฟางเล่นชอบจังเลยเพลงนี้ อยากจะให้น้องๆเนี่ยอยากจะปลูกฝังน้องๆยังไงแต่ที่เราเป็นรุ่นพี่ เราจะฝากปลูกฝังเนี่ยให้น้องเขาเล่น
ก็ยังไงดีอะ <laughs> ก็ไวโอลินก็ถือว่ายากอยู่ค่ะในบรรดาพวกเครื่องดนตรีสากลนะคะ
ต้องใช้เงินมากไหม
ก็ไม่ค่ะก็สัก ถ้าถูกสุดก็ประมาณ2,000นะคะกว่าบาท
2,000
ค่ะแล้วก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆจนบางตัวแบบพวกประมูลอะไรเป็นล้านก็มีอะค่ะ
แล้วเป็นไปได้ไหมถ้าว่ามีน้องบางคนเนี่ย โอ้ยชอบเหลือเกินอยากเล่นเหลือเกินเขาอยากจะติดต่อประสานมาที่พี่ฟางพี่ฟางสอนให้หน่อยสิ
ก็ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
เราก็พร้อมที่จะมอบวิทยาทานตรงนี้ให้น้องๆได้
ได้ค่ะแต่ว่าจะสนใจจริงๆหรือเปล่า
แล้วเราก็
สำคัญตรงนี้ค่ะ
ใช้เวลามากไหมในการฝึกซ้อม
ก็ อย่างน้อยวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงก็พอได้แล้วค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็ควรน้องฟางมองว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยยังขาดการส่งเสริมเรื่องการเล่นดนตรี เหล่านี้ไหม
ก็ยังขาดอยู่ค่ะ
อยากให้ทางผู้ใหญ่หรือใครบ้างมาดูแลในตรงนี้
แบบ อย่างน้อยต้องเปิดกว้างลองหันมาพวกเครื่องดนตรีพวกนี้บ้างก่อนนะคะอย่างน้อยแบบทำความรู้จักกับมันก่อนว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เพราะเราคิดว่าขณะนี้ร้อยเอ็ดก็ถือว่ายังบอดในเรื่องของการส่งเสริมให้เด็กเล่นดนตรี
ค่ะส่วนใหญ่ก็ยังหนักไปพื้นบ้านดนตรีไทยอะไรค่ะ แต่ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงพวกสากลแบบพวกนี้เท่าไหร่ค่ะ
เป็นเพราะอะไรคิดว่า
ก็อาจจะ